สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาทำคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับลุงพล ป้าแตนนะครับ ก็ก่อนอื่นที่ผมจะ พูดนะครับ เรื่อง การให้อภัยนะครับของลุงพลป้าแตนที่มีต่อยูทูบเบอร์นะครับ ผมก็อยากจะนำเสนอผมจะอยากจะร้องเพลงลุงชัยพลคนสู้นะครับก่อนนะครับ เพลงนี้ผมก็เขียนไว้แล้วนานแล้วล่ะนะครับ ในช่วงที่ ก่อนที่จะ ประมาณสักสามเดือนคืนไปนะครับ เพลงนี้ มีชื่อเพลงว่าเพลงชัยพลคนสู้นะครับ จะสู้ต่อไป ด้วยใจมุ่งหวัง จับมือกันเดินร่วมทางป้าแตนชัยพล กับน้องมนโอม ขอบคุณหลายเด้อยูทูบเบอร์เคียงข้างลุงพล วันนี้ไม่ต้องไม่ต้องกังวล จะสู้อดทนก้าวไปบ่ถอย จะสู้ต่อไปให้ถึงเส้นชัย ขอมีขอเพียงเฮามีแห่งใจ จะไม่หวั่นไหว แม้มีภัยผ่าน ร่วมทุกข์ร่วมสุข จำปาดงทุ่งนาสวรรค์ เอฟ ซี ใจดีทุกท่าน มาร่วมปะปันก้าวไปด้วยกัน <coughs> จะสู้ต่อไป ชัยพล จะไม่ยอมแพ้ ขอเพียงอย่ามารังแก จะไม่อ่อนแอ ให้เสียน้ำตา ทางใครทางมันจะสู้บากบั่นสรรสร้างความดี ขอบุญกุศลที่มีชัยพลคนนี้ อโหสิกรรม จงสู้อดทนชัยพลวิภา ขอบคุณที่สาบน้ำตา สายบุญนำพาให้มาพบกัน ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีที่ฮักลุงพล ขอพรองค์ปู่ช่วยดล ให้ท่านทุกคนนั้นจงโชคดี นะครับ ก็เป็นบทเพลงหนึ่งที่ผมร้องเอาไว้นานแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้ลุงพล แต่สำหรับคลิปนี้นะที่ผมอยากจะมาถือโอกาส ชื่นชมในหัวใจของชัยพลกับป้าแตนนะครับ ลุงพลป้าแตนนะครับเป็นคนที่มี น้ำจิตน้ำใจ ในการให้อภัยนะผมเห็นถึงการให้อภัยของลุงพลแล้วผมก็ ซาบซึ้งนะครับอดไม่ได้ที่จะออกมาพูดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลุงพลให้อภัยกับผู้ที่ได้ ทำต่อลุงพล นะ ได้พูดใส่ร้าย ได้พูด ด้อยค่าได้พูดย่ำยีหัวใจของลุงพลมา มานานด้วยนะครับ พี่น้องครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ถ้าเป็นเราคิดนะครับว่าเราจะ อภัยให้ได้ไหม นะครับถ้าเป็นเรา ลุงพลจะอภัยให้ได้ไหมนะครับแต่ว่า ภาพที่ผมเห็นวันที่สามสิบเอ็ด นะวันที่หนึ่งนะผมเห็นมี บางท่านที่เคยอยู่กับลุง นะแต่ว่าสุดท้ายก็ออกไปแล้วก็มี การว่าให้ลุงพลเนาะแต่ว่าสุดท้ายผมเห็นว่าลุงพล มีน้ำใจมากนะครับเมื่อเห็นท่านเหล่านั้นกลับคืนมาลุงพลก็ มีหัวใจแห่งความรักความเมตตา อโหสิกรรมให้ กันและกันอภัยให้กันและกันรู้ไหมครับว่าการให้อภัยนั้นน่ะ มันเป็น เป็นสิ่งที่ สำคัญยิ่งนะเขาบอกว่าการให้อภัยเนี่ยนะถ้าเราทะเลาะกันถ้าเราผิดใจกันเนี่ยเขาบอกว่าอย่าให้ตะวันตกดิน นะต้อง อภัยให้กันก่อนต้องขอโทษกันก่อนต้องยกโทษให้กันก่อนก่อนตะวันตกดิน นะครับอย่าให้ผ่าน ยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านไป มันก็จะอาจจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมานี่คือเคล็ดลับแห่งการให้อภัยนะครับอย่ารอให้ตะวันตกดิน นะครับ ต่อมานะครับการให้อภัยนี้มันทำให้เกิด สันติสุขนะครับ ผมเชื่อว่าการให้อภัยไม่ว่า ลุงพลที่เป็นคนให้อภัยและก็อีกฝ่ายที่ได้รับการให้อภัยผมว่าทั้งสองฝ่ายนี้เหมือนยกภูเขาออกจากอก เมื่อภูเขามันออกจากอกแล้วเนี่ยสันติสุขจะเกิดขึ้นความอบอุ่นจะเกิดขึ้นความ เป็นมิตรกลับคืนมานะความรักความผูกพันกลับคืนมา สู่มิตรภาพเห็นไหมครับเราเราเห็นความสว่างเราเห็นความสุขเกิดขึ้น จากการให้อภัยนะครับ ดังนั้นผมว่าทุกคนถ้ารู้ตัวว่าเราทำอะไรผิดเราต้องไปขอโทษกัน และให้อภัยกันนะครับ บางครั้งป้าแตนลุงพลบอกว่ามันไม่ต้องมีขันมีดอกไม้มาเพียงแต่เอาหัวใจมาหากันแล้วก็มาบอกว่าที่ผ่านมาเราได้ผิด นะนี่เขาเรียกว่าการสารภาพบาปต่อกัน นะครับ ถ้าเราได้ผิด นะ และสุดท้ายการจับมือกันการโอบกอดกันการให้อภัยกันก็จะเกิดขึ้นฟ้างามสดใสก็จะเกิดขึ้นสันติสุขก็จะตามมานะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับการให้อภัยเนี่ยมันเป็นทานที่ยิ่งใหญ่นะเขาเรียกว่าเป็นทาน เป็นการให้เป็นการให้ทานกัน การให้การให้ทานบางครั้งเราก็ให้ทานด้วยสิ่งของแต่ว่าการอโหสิกรรมให้กันการอภัยโทษให้กันเนี่ยมันเป็นทานที่ยิ่งใหญ่มันเป็นทานของจิตใจนะ มันเหมือน การทำบุญต่อกัน นะครับการทำบุญต่อกันทำการทำดีต่อกัน นะ การ หันหน้าเข้าหากันนะครับ ในในจิตใจนะในเรื่องของจิตใจสำคัญมากๆนะเป็นการ เสริมสร้างชีวิต ฝ่ายจิตใจให้กัน ให้เติบโตขึ้นให้เข้มแข็งขึ้นนะครับคนที่อภัยให้กันเนี่ย นะอย่าไป รอการให้อภัยกันต่อเมื่อเราสิ้นลมแล้วจะไม่มีประโยชน์อันใดนะครับดังนั้นอภัยให้กันตอนเรามีชีวิตอยู่สำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตเอาไว้เพียงเท่านี้ขอเป็นแรงใจให้กับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ติดตามกระท่อมชมจันทร์นะครับสวัสดีนะครับ